มะขามป้อมดองน้ำผึ้ง สมุนไพรแก้หวัดที่ควรมีไว้ติดบ้าน ยิ่งถ้ามีมะขามป้อมอยู่แล้วก็ทำไม่ยากเลยค่ะ สำหรับสิ่งที่จะต้องเตรียมก็จะมีมะขามป้อม น้ำผึ้งและโถสำหรับดอง วันนี้เราจะใช้มะขามป้อมลูกโตๆแบบนี้เลยค่ะ นำไปล้างทำความสะอาดเราจะใช้แต่เนื้อมะขามป้อมนะคะ มะขามป้อมจัดได้ว่าเป็นผลไม้พื้นบ้าน มีคุณสมบัติมากมาย รสชาติก็จะอมเปรี้ยวอมหวาน ในมะขามป้อมมีวิตามินซีสูง ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ไม่ทำให้เราเป็นหวัดได้ง่ายๆ นอกจากนี้ยังช่วยแก้ไอขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ และเมื่อเรานำไปดองน้ำผึ้งก็จะทำให้ทานได้ง่ายขึ้น ซึ่งในน้ำผึ้งจัดได้ว่าเป็นยาอายุวัฒนะ แต่ก็ควรกินในปริมาณที่เหมาะสม พอเราหั่นจนได้แต่เนื้อแบบนี้แล้วก็นำมาใส่โถได้เลยค่ะ โถที่ใช้ก็ควรเป็นโถแก้วล้างทำความสะอาดและลวกน้ำร้อนสักสิบนาทีนะคะ ใส่มะขามป้อมลงไปปริมาณเศษสามส่วนสี่ของโถ ให้เหลือพื้นที่สำหรับน้ำผึ้งด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็เทน้ำผึ้งใส่ลงไปได้เลย เทน้ำผึ้งลงไปให้ท่วมเนื้อมะขามป้อม สำหรับผลไม้ที่นิยมนำมาดองน้ำผึ้งก็จะมีมะนาวมะกรูดและมะขามป้อม นอกจากนี้ยังมีบอระเพ็ดซึ่งสรรพคุณก็แตกต่างกันไป เทน้ำผึ้งจนท่วมแล้วใช้ช้อนคนพอเหลือพื้นที่ด้านล่างอาจจะไม่โดนน้ำผึ้งเต็มๆ จากนั้นก็ปิดฝาจะนำใส่ตู้เย็นหรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แช่น้ำผึ้งไว้ประมาณสองอาทิตย์หรือมากกว่านั้น บางคนทิ้งไว้ถึงสามเดือนแล้วค่อยนำมากิน ซึ่งสารสำคัญของมะขามป้อมก็จะถูกดึงออกมารวมกับน้ำผึ้ง ก่อนปิดฝาใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชานะคะ จะได้เพิ่มรสชาติ สำหรับวิธีชงดื่มแก้อาการเจ็บคอ ใช้น้ำอุ่นหนึ่งแก้วต่อน้ำดองมะขามป้อมหนึ่งช้อนโต๊ะ สามารถทานเนื้อมะขามป้อมด้วยก็ได้ค่ะ รสชาติอมเปรี้ยวอมหวานทานง่ายมากๆ อย่าลืมลองไปทำดูนะคะ มะขามป้อมดองน้ำผึ้ง หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม MadamJane ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ